Under
One enemy remaining.
ตอนนี้ไม่รู้อ่ะ
ร้องร้องร้อง
I walked in the corner with the body screaming no. Never saw the back, but looking like Pablo. This gon' make me feel the way like Tony Kimmel. You already know. You already know. I walk in the corner with the money on my face. She might get it poppin' I might wipe it for her. I already know, already know. You already know. You already
แล้วถ้าหมุนไม่ขึ้นป้อมมันก็จะ
จะมี5ส่วนใช่ไหม
ใช่จะได้ส่วนที่6แล้วอีกแบบ
Into the Unknown เนี่ยเหรอ Into the Unknown เนี่ย
จริงแล้วตัวว่า
ไหนไหนวะ
Into the Unknown เนี่ยนะใช่
รอได้ไหม
โอ้ยกูยิงไม่โดนเลย
มึงเล่นในซีด้วยถ้า double door แตกมึงก็ตุ๋ยยากนะ
ไปเลยลุยเลยใครเล่นไวเปอร์วะ
Go go แยกห้องเลยแยกห้องเลยวุ่นวายแยกห้อง
ไปแล้วไม่ไปเจอกัน
เดี๋ยวคอเอช็อตที่หันทั้งสองเกม
double door ต่อ double door นะต่อ double door
ได้
เออต่อ double door
ถ้า map เดียวกันก็จะใช่เลย
ถ้า map เดียวกันก็คือเฮียอยู่
มันได้โยกไป A แล้ววะ
มึงไม่
ดูอยู่ดูให้อยู่
มีเปล่าวะ
ระวัง B ก็พอนะ
โอ้
อะไร
ยูเหรอ
A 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 เข้า
ตัว C สองตัว
ไอ้เหี้ยเลอะเทอะจริงไงมึงอะ C สามตัวเลยสัตว์
ที่รู้ฟินิกซ์
Calling my bot.
ที่รู้มึงไม่หิวกู
กูไม่มีหิว
มึงไม่พูด
กูบอกไปแล้วมึงหูหนวกปะเนี่ย
ไม่บอก
30 seconds left.
ไม่ไปไม่เข้าแล้วซีเลยเถอะสกินดาวปุ๊บโผล่มาเต็มไหม
เอวิ่งละ
ไม่อยู่แล้วห่วยแม้ไม่เชื่อกูไอ้บอมกูดูล่วงหน้าออก
Placing
ใครรู้วะ
ดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหาอะไรถามได้
10 seconds left. Spike planted.
For you.
โอ้
Here.
หลังเครื่องหลังเครื่องตาย under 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 under
One enemy remaining.
ตอนนี้ไม่รู้อ่ะ
ร้องร้องร้อง
Reloading.
ต้อง A จริงเหรอวะ
Bot coming back.
รู้สึกมันไม่ใช่ A เลยวะ
น่าจะ C double door
บอมกู double door เข้าไว้แล้ว
บอมอย่างห้าวอ่ะไปนู่นแหละ
Reloading.
โดน
Placing alarm bot.
บอมเอาโค้ดกูไปเลย
ใช้บุ๊กอยู่มันก็ต้องให้โค้ดมึงวะโอ้หัวสั่นฮิวฮิว
Bot coming back.
ไอ้เหี้ยนี่มึงเดินไปแล้วมึงค่อยฮิว
Spike down mid.
double door สองตัวครบ
เอาป่ะ
นี่
One enemy remaining.
เย้
อยู่ที่เดียวกัน
เอ้าไอ้เชี่ยกูหลอด กูฝักตายบอ
ไอ้เหี้ยชักมีดเลย
ไม่
ชักมีดเลยนะ
คิวหนักกว่าอีก
ฮ่าฮ่า
Placing sentry. Recalling my bot.
ก่อนนี้
Turret out.
นี่เรียงรายในรูปต่างกันเนี่ย
Placing alarm bot.
ก็มาแน่ เยี่ยม
เกม A
Goodbye. One down.
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาละ
จัดแล้วพอไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
หมดเลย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 เอาหมดเลย เอาจัดเลย
เอาโดนชับดาตาย
One enemy remaining.
80ตอนนี้
Spike down A.
ปืนอยู่ไหน
ตัวท้ายอยู่ตรงนั้น
หมดเลย
จัดเลยจัดเลย
I am a mountain.
ปืนอยู่ไหนก่อน
เต็มเลย
ข้างหน้าข้างหน้า
5B นี่หว่าโดน
ตัวเอแล้วเดี๋ยวทันตี
ยิงในบี
ตีเราแล้วตีใครวะ
อันตีมันอันตีมัน
โอ้โหยิงไม่โดน
Placing swarm grenade.
พี่จอยอยู่ตรง
เฮ้ยสแกนเข้าบี
ดูบีไว้คนเดียว
กู double door อยู่
smoke A แล้ว
มาดู
smoke แล้ว smoke A สองลูกครบ เข้า A
ลอง
รอเข้ามาแล้ว
Swarm grenade out.
เข้าแล้วเหรอ
ลองเข้ามาแล้ว
Swarm grenade out. Safe.
B long เอ้ย A
Spike down A.
A long Omen ฮิวต้องฮิวอ่ะ ไม่งั้นคิวเล่นยาก
ที่โผล่มาหน่อยได้ไหม
Omen
30 seconds left.
Weapon here. Healing you.
Poison orb emitting.
อยู่ A
นี่ทาง long ทาง long
Last player standing.
โอเมนทาง short Omen short
ยิงตัวใน site ก่อนยิงตัวใน site
Last player standing.
โอ้โห 40
นั่นสิ
คือว่า40เอ้า
เพิ่ม
เอาไม่ได้อยู่ดี
แล้วมาดอสองตัว Phoenix ด้วย
Phoenix 114
มีผมเป็นตัวแล้วดอ
เพราะว่าอยู่ long
ดูซีทีนะ
เปอยู่กัน
เหมือนว่าขวาจีน่าเลยพวก
โอ้เฮียกด E ไม่ทัน
Spike planted.
warp A แต่มันทิ้งตัวไว้ long กับกาลาด
Last player standing.
ว่าอะไรไอ้เหี้ยตัวดับ
วินโดว์ตัวหนึ่ง
เอเว่นอุ้ยนั่นไงที่นั่น
โอ้โหตาหรืออะไรวะน่ะ
เราแวนบีอยู่ไง มันวิ่งมาพอดี
เวลาโอเว่นก็ไม่ยิงเลยเมื่อกี้มัน
แม่งก็มองบีเหมือนกู
เดินมองหน้ากัน
โอ้ยยิงฟินิกซ์114ไม่โดนหัว
เดิน A
เหมือนจะมาหน้าบีป่ะ
มา A มา A
จบโบกให้ได้ดอกไม้มืด
เอแล้ว
Turret destroyed.
โอ้โหกว้างสัตว์เลย
Spike planted.
A.
ไปซ้อนอูหน่อย
เดี๋ยวกูแอบดู
ไม่เพื่อนซ้อนได้
Out of charges.
เฮ้ย
เดี๋ยวโดน
Take flight. Nowhere to run! Out of charges.
ลองตัวลองตัว
กูไม่
Last player standing.
มีแถบจอย
โอ้ยเนิบอะจับตัวไอ้บอมทีหัวเด้งจัด
ดอกไม้มืดของเราอ่ะเพิ่ม
โอ้ยตีไปเดี๋ยวก็ดับ
มัน drop จากด่านนั้นเหรอ
เออ
โอ้โหยโอ้โห
อะไรวะเนี่ยพอกูเซ็ตไปฝั่งนู้นไม่ก็มาฝั่งนี้
115 ไอ ฟินิก99โอ้โหยิง
เงียบแล้วอ่ะ
ไม่ตาย
หน้าซี
ยิงงอกูอีกแล้วอยู่วินโดว์อ่ะตัวนึง
เอ้ยเพื่อน
เฮ้ย
นี่น่ามาโดนไปแท็กกัน
วินโดว์ตายละอุ้ยไม่มีฮิวอะมาวิ
ฟินิกน่าจะไม่มีไฟอ่ะ
หน้าประตู
แม่งตุ่นสองตัวแม่งอยู่สองตัวแม่งไม่เขียวกันสักตัว
Recalling my bot.
เฮ้ย130
จีน่าออกจีน่าออก
หลังมาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันยังไม่เข้าหรอก
เจ็บอะเม็ดเดียว
Alarm bot out.
ขอตัวนี้ตัวนะ
Placing sentry. Countdown. Swarm grenade out. Placing swarm grenade.
เหมือนจะไปเอเลย
Swarm grenade out.
ไม่ได้ยินเสียง
Nowhere to run!
CT จีน่า CT
30 seconds left.
เอลองเอ short ไม่ใช่หรอ
มันรอฟินิกอยู่ CT
Spike planted.
ฮะ
อยู่ตรง heaven อ่ะ
ไอ้เชี่ยติดเชี่ยอะไรเนี่ย
Bot coming back.
คือ
One enemy remaining.
No more Sova.
นี่
อยู่นี่อยู่นี่ข้างวอข้างวอ
มุมเดิม
ใครสวย
เออ
ตัวว่าแม่งเจ็บสัตว์
ยังบูลด็อกยิงหัวไม่ตาย
Turret out.
พูดสเก็ต
เพราะว่าตอนแรกอะถ้ากูเล่นยังไม่ติ๊ก
เรียบร้อย
ไปกูรอโปรยาก่อนแล้ว
เรียบร้อยดิครับ
I got the
Spike down A.
ไม่งั้นไอ้นี่มันจะไม่พอเว้ยมันเนี่ย
โยกมาแล้วนะ
Placing swarm grenade.
ขวาก็อยู่ใน under อยู่ใน under
มีออกทีทีออกเยอะ
ไอ้มา
อ่ะกูให้อีกอันหนึ่งเลย
ไม่แท็บ
Spike down.
ไอ้ที่นี่
under สอง under สองข้างบนโซว่าไหม
Turret down. Reloading.
under สอง
แท็บกูแตกแล้วอ่ะไม่มี
โอเมนเสกอยู่ under
มีกัน
ออกมาแล้วระวัง
Reloading.
under สองเป็นหนึ่ง
ขอรอดเองแล้วกันนะพวกมึงอ่ะ
under สองเป็นหนึ่ง
เนี่ยบัตรล็อก
Power's
โอ้ยวานมันจะมา
Last player standing.
30 66เสก66โซว่า30
วอลเล่นดิ
ติ๊กให้ติ๊กให้ไม่ต้องออกไม่ต้องออกเล่นได้
One enemy remaining.
Kill.
เล่นได้เล่นได้
กูโดนโดน
ที่จริงวิ่งสวนไป
เออ
ไม่ต้องรอ
เวนโดนห้านัดไอ้โดนนัดหนึ่ง
บอล Killjoy ตาย
แล้วว่าอยู่ดับเบิลดอป่ะ
เออ
ติดผม
ฝั่งขวา
ถ้าเราจะทะลุวอล
Turret out.
มีเขตคนนั้นอ่ะ
เจ็บสัตว์เลย โอ้ช็อกแนท
Our spike is down.
เสร็จ120
Spike down C.
โอเมน81 81อยู่
เพราะว่า
Impeccable kill.
One enemy remaining.
โอเมนโลเมนโลตัวนี้โลมาก
กาเด้น
อยู่ไหน
ไอ้กระลาดกระลาด
โลง
ไอโซนถ้า drop ยากูขอแล้วกันนะ
แต่ดีมี
ไอ้วันนั้น
Reloading.
กูฮิวมาวินแล้ว
อยู่ตัวเองได้โอเมนมันโลอ่ะนัดเดียวก็ตายแล้ว
ระวังมันอ้อมหลังมันนะ
ไม่มีไม่มีอยู่ซีทีเสียงหลุดมาละ
ไอ้เฮียมันปักป้อมบักนี่หว่าไอ้โซน
ไอ้โก้นะวิน
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเห็นสองหัวป่ะ
มาเลย
รู้ว่าปักไง
Swarm grenade out.
กดป้อมแล้วก็กดเชื่อทุกอย่าง
หุ่นถังต้องกดหุ่นถังแล้วถ้าหุ่นไม่ขึ้นป้อมมันก็จะ
ระวังขวาใกล้
ฟินิกอยู่ back site
under
Turret down.
ไอวินอยู่ตรง
รอเคลียร์พื้นที่รอเคลียร์พื้นที่
Initiated. Placing swarm grenade.
ข้างบน ยิง
Swarm grenade out.
คิววางเฮียอีกแล้ว
ไปเก็บ Vandal ได้
อะไรนี่
มันมีจังหวะมันล็อกดาวน์
โดนตัว
Placing swarm grenade.
วินอยู่ทางนี้เนี่ยทีทีสองตัวเลยมั้งสไปร์วางปิดนะ
มันน่าจะมีปิด skip dialogue นะ
วินวินเอ็กวินดีกว่าตรงวินเป็นตัวเดียวที่ยิงได้
Killjoy อยู่ heaven
หน้าอู
ตอนเข้ามามันดี
Omen kill.
Last player standing.
คิว
ไม่ทันมั้ง
คิวตัวไหลเหรอเนี่ย
ไอ้นี่มันนะ
Placing swarm grenade.
โอ้โหสองตัว ซีเล่นเอง่ายกว่าว่ะ ซีมี Killjoy
Swarm grenade out.
โอเมนด้วยอ่ะเดลเมนบายไปแล้วนะ
30 seconds left.
Nowhere to run!
หมา มึงเห็นหมาทำอะไรไหมเมื่อกี้
ไหนวะ
หมาทำอะไร
เสียงเหมือนอยู่แถว CT
หมากระโดดตี
ทาง C
เดมอนเชดไอ้สัส
โอ้ยคือขวาชิด
ไอ้อูอูโอ้โหอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยอยู่บนหน้าต่างบนหน้าต่าง
เวลา
วาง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 เลย วิ่งวิ่งวางเลย
ผมไม่ทันแล้วคิว
Last player standing.
วางเลย
เดี๋ยวหวาดยากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
บาย
จะโปรยาเลย
โอ้
Reloading.
มึงเห็นไหมหวาดแม่งวิ่งกวาดหมดเลยอ่ะ
น่าจะรอแฟดนะฟินิกส์โดนมา โดนมาช็อต แตก
ฟังแบตจะหมดว่ะโซน
อะไรนะอ๋อ
หูฟังกูแบตจะหมดว่ะ
ที
ไม่ได้ชาร์จ
Terminated.
ทีวินทีที
โอ้ my god
เข้าเอมาเข้าเอทีทีนู้น
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
Killjoy ไปแล้วนะ
Cutting their vision.
เฮ้ย
Placing alarm bot.
Spike down A.
ไม่รู้โอเมนอยู่ไหนนะ
วางหลังน้ำแข็ง
ไหน ไปอยู่ไหน
Turrets destroyed.
ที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 
กูวางไว้อย่างงี้นะ
Placing swarm grenade.
กำลังถือไป
อยู่ตรงลิงก์จีน่าข้างหน้า
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
สวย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 
ผมต้องให้แฟนซี่จัดการ
แฟนซี่
ชักกระสุนเลย
ทำซีนะ
บอลได้เวลอัพเลย
งั้นระวังมันชิดตัวนี้
กี่วิมีสแกนจีน่า
หมดแล้วป่ะ
หนึ่งวิ
โอเคเอาเลย
เฮ้ยหลังหลังซ้ายหลัง
Enemy spotted.
มาแซวมาแซวมาแซว
โอเมน108ตายแล้วหลังซ้าย Killjoy
หลังซ้ายหลังซ้ายยืดหน่อย
Placing sentry.
One enemy remaining.
Killjoy ตัวท้ายหลังซ้าย
13นัดสุดท้ายกู13นัดสุดท้าย
มึงวิ่งมานี่เลยเหรอ
โอ้ my god
เนี่ยมึงวนมาไกลเนอะ
Bot coming back.
โอ้55
ไม่ได้สแกนให้นะเอ
อ่ะโอเค
ไอ้มันไม่ใจเอกับเพื่อนนะ
เยี่ย
มันก็ฟาร์ม9/5ไว้นะมึงจะมาฟาร์มนั้นทำไม
รอยิงสแกน
มันยาก
ไม่9ทับ9
โซว่าอยู่
5สิ ไอ้ที่สู้กับ
Placing alarm bot.
อย่างนั้นนะถ้ามันขี้เกียจอ่ะ
ที่95เสียเวลา95ได้น้อยนะมึง
มันก็ไม่ได้น้อยขนาดนั้นกูก็เล่น ผ่านมา
เสีย
Reloading.
เสียยิงทำเป็นเยอะมาก รอนี่หมดแล้วเข้านะวิน
จอยซีนะ
โอ้ยตามกูเฉยตามกูเฉย
เด็กอยู่กู เด็กกำลังไป
เฮ้ยหลงสิ
เสกซีทีเสกซี
Initiated. Placing swarm grenade.
เอาไปไม่ได้
Placing swarm grenade.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
รอแป๊บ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 
เอายิง
เสก
ขอร้องอย่าหลบ
Alarm bot down.
A short A short ตัวหนึง
เออเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
โอเคโอเค
ขอร้องมึงอย่าวิ่งหลบอุ้ยกูไม่ยิงให้มึงเลยไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เสกอยู่เสกอยู่ซีทีล่าสุด
Turret destroyed.
ช็อตช็อตช็อตซ้าย
ไอ้เหี้ยแล้วเป็นเหี้ยอะไรต้องวิ่งหลบวะ
ไปเล่นนะเนี่ย
เปิดครับ
สมองให้เศษเล่น
เปิด smoke เสกเล่นทำไม
โซว่าปล่อยโดน
ที่มันบั๊ก
โดนหลอก
เสาเนี่ยสัส
ดูจอยอยู่เอเข้าซีอาจจะได้
เฮ้ยมัน rotate A rotate A rotate A สองตัว
ถ้างั้นไป C เลยวิ่งวิ่ง C เลย
เฮ้ยผมเป็นบายกูเสกอยู่ทาง A เอฟินิชทาง A
ไม่ตายหรอวะ
ดีดีจีน่าแฟงเอา
ไอ้สโมกเดินดอ
มากลับมามากลับมา
เดินดอ
อยู่นี่หมดเลย
มันอยู่ double door เลย
เอาสวย
เข้าซีได้เข้าซีได้เข้าซีได้
อะไรวะตน
หุ่นไงหุ่นดันบอสออก
ระวัง
มาแล้ว
เข้าด้วยเข้าด้วยเข้าด้วย
เดี๋ยวจัดการให้
อุ้ยคิวจอยมันมีล็อกดาวน์นะวางเปิดปะ
เปิดเปิดเปิด
Here.
สามตัว
เฮ้ยมามาขวามา
เล่นใน smoke
ขวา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 
เดี๋ยว smoke หมดละเดี๋ยว ulti
ไอ้เหี้ยเลยจะเข้า
เฮ้ยเสกโดนหัวเสกโดนหัวเสกโดน
หน้า double door มีโว่า
เข้าอยู่ใน
เสก94แต่เสกฮิวแล้วเสกฮิวแล้วมีตัวอยู่หน้ากระ double door นะ
รอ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 
One enemy remaining.
ข้างหลังปะ
มันปีกี้กับมันปีกี้
เฮ้ยไม่เห็น
ไปวิ่งเลยเซฟ
เหมือนมัน
Last player standing.
ไงเฮ้ย
เหมือนมัน
แต่ถ้า
30 seconds left.
ยาทองอะเรื่อง
โอ้ยเนี่ย
แต่จริงๆสายยิ่งเยอะยิ่งเวลเยอะมันก็ยิ่งโหด
Headshot.
One way one way
มันเวติ่งหนึ่ง
หลังเหมือนหลังมาแล้วอะ
กาลาด
double door
10 seconds left.
กู จะเป็นแก่หญิงแล้วถ้ากู70เพิ่มกูถ้าไม่ใช่เพื่อนกูก็จะไม่ลงชาบูโดยจะแบบ
เลี้ยงใช่ไหม
Revealing area.
โอเค
Reloading.
โอ้ยเป็นที่อะไรชอบไปลงหลังหมดได้เหี้ยเอาไปแค่
ที่ตลาดนะ
ให้โดนปะ
โดนก็ได้โดนก็ได้
Flight.
โอ้
Joke's over! You're dead!
เฮ้ยเดี๋ยวกูยิง
เอ้ยอยู่โจ๊กหลังโจ๊กหลัง
อุ้ยกระหลับตัวหนึ่ง
ซีทีมาแล้วซีทีเศษซีทีเศษ
เฮียโซนกูโดนดูม
สวยวาง
ครับ
Wall raised.
โอ้โหไม่มีไหน
เฮ้ยกำแพงมีรูกำแพงมีรูกำแพงมีรู
One enemy remaining.
สวยครับ
กระลาดกระลาด
กระหลับตัวท้ายคิว
เข้าทางเดียวเดี๋ยว
Your duty is not over.
กำแพงทางเดียว
กระหลับทางเอไม่ทางซี
หนึ่งไอ้มาร์คมันไปไหนเนี่ยมันเหลืออยู่ตัวเดียว
กาลาดตรงไหนอ่ะ
นี่แต่มันดอเนี่ย
Turret out.
นี่คิวจะไปเอนะ
เรียบร้อย
ยิงไม่โดนเลยเฮีย
ไอ้คิวจะเดินไปเออยู่เลย
Swarm grenade out. Placing swarm grenade.
โลโลไม่
Swarm grenade out. Out bot coming back.
หลุดเลยเฮ้ยตัวนี้
ครับโอเค
เฮ้ย
ขอดูดิเด็กมันมี
ไม่อยู่โซว่าอยู่ซ้ายอ่ะไอ้ตรง
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out.
เดินบายอ่ะ
Placing swarm grenade.
หลังซ้ายหลังซ้ายไป
Swarm grenade out.
กูยิงลูกไป
Placing sentry.
เฮ้ยเฮีย
Spike down C.
แต่กูยิงมันไม่โดนเลยสักตัว
กาลา
Right here.
ตีด้วย
นี่จูอยู่ซ้าย
ตลาดตัวนะ
ตลาดตัว
กาลากับหลังซ้าย
Last player standing.
หลังซ้ายสอง
อ๋อแซมมันขึ้น
easy
ไอ้นี่โล
Killjoy เลย
โอ้โห
easy easy
แม่งสุ่มให้กูได้ชาอัพว่ะโซนดีจริง
One enemy remaining.
Easy
ๆแม่งอัพเฟรมทอนเลยมาเล่น7-3แน่เลย
มึงโลกปะเนี่ย
มึงใจเย็นดิเฮียค่อยๆทำ
มึงโลก
ชนะได้
โก้มันแอบอยู่ขวามือ
วอไง
ไม่ชอบเนียนตก
แล้วมีโดนตัวไหนวะ
มุมเด็ดเลยมุมนั้นนะ
There are other ways to
ยอมเข้ามายิงกู
เข้าซีง่ายสุดอะเดี๋ยวโดนให้ก่อน
เดี๋ยวโดนให้ก่อนหนึ่งคิว
โดบินโดนให้ก่อนไม่ใช่หัวแตกก่อน
Alarm bot out.
บอมไปเล่นคนเดียวอีกแล้ว
เอาแล้วไม่
วัดกันวัดโอเมนวัดโอเมนนี่
Here.
ไม่เอา
ตีแตกก็ดี
มึงมีแฟตคนเดียวมึงต้อง
Here.
Revealing area.
Reloading.
โอ้พวกมึงเดินเบียดอะไรกันขนาดนี้วะเนี่ย
มันดอโอเมนไป
เดี๋ยวโดนให้เดี๋ยวโดนให้เดี๋ยวโดนให้
ใจเย็น
อย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนกันเดี๋ยวหน้าโดนให้
หลบก่อน
ระวังโดนสแปม
อยู่เล่นมุมขวาโอ้ยเอาไอ้นี่ลงได้ปะมองไม่เห็นตลาดตัว หลังซ้ายตัวนะโอเมน
สองตัวขวา
โอ้โห
คือมึงให้กูไปแฟดแต่พวกมึงเดิน
Last player standing. Spike down C. Defenders win.